เดี๋ยวปลาดุกหลายค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมวิถีอีสานครับ เมื่อนี้ สิพามาเบิ่งรถเกี่ยวครับคูโบต้าครับผมทีมงานเชียงเมียงเนาะ ทีมงานเชียงเมียงครับผม อ้าวผมผม มาเบิ่งครับทีมงานเชียงเมียงครับผม เมื่อนี้ เป็นมื้อเลือกตั้งครับ เลือกตั้งสอบตครับอบตอ่านายก ก็เลย
เก่งกันเก่งแล้วแล้ว
เลือกตั้งแล้วก็เกี่ยวเข่าครับผม ดี ซี หกสิบครับ หน้าเดิมครับ ปากเดิม
ไอ้เครื่อง
แต่งตู้ครับแต่งปากครับผม แต่งตู้แต่งข้อ
ไอ้เหมือน ว่าได้แล้วอยู่มันไม่เครื่องหน้าแล้วเนอะ ขายเหมือนเรา
ทีมงานเชียงเมียงครับ
เจ้ามันเจ้ากินเลยเอาสิขายพันหนึ่งไป
เกี่ยวเข่าครับผม วันนี้
พอได้ค่ารถเกี่ยวไปกิน
เขาเมียนมาแล้วครับสิบไร่แล้วครับ
ถ้ามาพอได้จ่ายค่ารถเกี่ยวได้ เดี๋ยวใกล้ได้ ใกล้ปัญหา
กันใกล้ดั้งพุ่นเนาะ ยังวะ
เนี่ย เนี่ยเขาไอ้หน้าน้านี่ครับเลย
สู้เขาสู้เขาครับบ้านเฮามันแรงครับผม บ่แรงนะครับปีนี้น้ำท่วมครับผม อ่ามีกองเชียร์ให้กำลังใจน้ำครับอยู่ข้าง นี่แหละอยู่ข้างคู่หน้านี่ เคยพ่อเพิ่นว่าบ้านเพิ่นบ่เคยพ่อ
แต่ว่า คนเสือเหลืองๆไปแบกยานี่ให้มาเคยพอครับครับ
เออ
ถ่ายที่ละ
นี่เขาไล่สดอยู่ ออกกล้องในที่ละเขาไล่สดอยู่นะเขาจะลงยูทูบ
โพสที่ละ
แก้วแรกบ่นี่ที่ร้อยแก้วแรกแม่นบ่
โพสที่ละ
แก้วแรกสิกินลำบากเนี่ย หน้าพญาเย็นนะครับหน้าพญาเย็น
หน้าเจ๊กหน้าเจ๊ก
เออหน้าเจ๊กครับหน้าเจ๊ก
เจ๊ก เจ๊กขายหมู
เออ หน้าเจ๊กขายหมูครับ
แต่ว่าเป็นหมูขายหมูมาในหมูเป็นลูกนะครับ
บอม
เออ
อ๋อแม่ยังน้อย
ป้าไป ก็ยังไม่รู้นะป้า
อ่า
ดันไปดันไปครับ สลับพอเพชรครับผม
เลย
เห็นยังนอกวะนี่เห็นยังนอกอยู่หันนอกเคลียร์เข่าวะเออ เคลียร์เข่า กินแล้วอย่าเมาเด้อครับอย่าเมาเด้อครับพี่น้องอย่าเมาเด้อครับ อย่าเมาเด้อครับ
ที่ได้เป็นอบตสองสมัย
เออเป็นจะไหน
ฮะ
เอาสองสมัยแล้วเป็นหยัง
ผลงานหลายเหรอ
เอาทางเจ้าคือว่าซ่อมไม่ค่อย
อ๋ออ๋อมันมีงบประมาณ
เอา แล้วตอนหาเสียงคือว่าสิมาซ่อมมาแซมซะนะ
งบประมาณมันมีงบประมาณ
ไหนจังว่าจางซาน
อบตสองสมัยครับ
อ่า
ถามว่าผลงานมีบ่บ่มีจักเม็ด
มีไม่จักเม็ด
ที่ได้เป็นสองสมัยย้อนพี่น้องหลายครับ
เอ อย่ำได้เป็นจะได กู้ กู้มาแล้ว ได้ได้เห็นเฮือนเห็นซ่านบ่
แต่เสาสองต้นครับ
<laughs> สองสองต้น
เออ
สองสองต้นเหลือบ่วะนี่
บ่ครับนามาเอามายืมไปจ่ายสองต้นครับ
<laughs> โอ้ มาทานแน่งที่ร้อยมาทานแน่ง ที่ร้อยมาทานแน่ง
ค่ะสวัสดีค่ะ
รถไม่ของป้าเว้ยจะไม่ได้ตัวเดียวเสียทุกตีน รถไม่ของ เดือนที่ไหนยังไงมาสอบตัวเดียว
อ่ารถเกี่ยวใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ทีมงานที่ร้อยเขา ยังตกน้ำอยู่ บ่มีหนูเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ขัวหนูเนี่ยนะ ติดตามผลงานครับว่าเขาสิได้น้อยได้หลายครับปีนี้เขามันห่างครับผมพี่น้อง มันได้เกี่ยวถือว่าโอเคแล้วครับมันแรงครับแรงมาโดนแล้วมาน้ำมาท่วมครับ
อันนี้ความถึงได้เขา
ท่วมเทื่อแรกว่าพ่อมาท่วมเทื่อที่สองอีกครับผม มาท่วมเทื่อที่สองอีก
สั่งภาพเป็นที่พี่น้อง
มาเบิ่งคนเลี้ยงงัวครับพี่น้อง มาเบิ่งคนเลี้ยงงัว เบิ่งคนเลี้ยงงัวครับเบิ่งคนเลี้ยงงัว มาฐานของเขาครับโอ้เขาเอาเฟื่องให้งัวมาที่ร้อย มาฐานเอง โอ้มาฐานครับมาฐานเองมาฐานเอง
เดี๋ยวถ่ายรูปกันสิ
เออมาฐานเองมาฐานเอง
เดี๋ยว
มาฐานเองมาฐานเอง
เดี๋ยวยังไปอ่านก่อนนั่น เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
นั่นนั่นว่าไปก่อนว่าไปก่อนไหนถ่ายรูปกัน
เออมาฐานเองมาฐานเอง
ว่าไปไหนเดียวดิ
โอ้ มาฐานเองมาฐานเอง ก็อย่าลืมฝาก กด ติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ ฝาก ช่องในเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ